เราไม่ได้มองว่าเราต้องทำกำไร จากราคาที่อื่นเราไปสำรวจมาก็อยู่ในแก้วเกือบ100นะแล้วให้ราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ แทนที่จะไปซื้อตรงนู้นได้1แก้ว มาซื้อเราได้ต้อง2แก้ว เรามองที่ว่าเราทำด้วยใจออกไปนะทำด้วยใจออกไป สวัสดีครับผมมิสเตอร์วิลเลี่ยมกาแฟโบราณนะครับอดีตเพื่อนๆในวงการทัวร์จะเรียกผมว่าไอเลี่ยมไอเลี่ยมสาเหตุที่เป็นวิลเลียมเกิดจากคุณป้าเพราะคุณป้าเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างร้อนอารมณ์ค่อนข้างร้อนก็คือวีนวีนใครคือวีนเลี่ยมเลยเป็นที่มาของคำว่าชื่อว่าวีนเลี่ยมต้นกำเนิดของที่จะเกิดเป็นร้านวิลเลียมได้นี่เกิดจากวิกฤตการณ์ของวงการท่องเที่ยวเมื่อปี 2549 มีกลุ่มพันธมิตรได้ประกาศยึดสนามบินทำให้เราต้องตกงานเราก็เลยผันตัวมาเปิดเป็นร้านกาแฟตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเข้ามาปีนี้ก็ได้อายุประมาณ 15-16 ปีแล้วครับ มีกาแฟต้นตำรับเก่าๆสมัยลุงเป็นเด็กที่เคยกินกาแฟโกปีโกปีนะแล้วเราก็มาพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาออกมาเป็นชามุกก่อนอันดับแรกที่ได้รับความนิยมตอนนี้ก็คือกาแฟมักคิโต้แล้วก็จะมาเป็น coffee beer เป็นน้ำ two-tone 2ชั้นชั้นล่างจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวและชั้นบนจะเป็นกาแฟดำโกโก้ชาเขียวโกโก้หนืดข้างล่างจะชงด้วยชาเขียวแล้วราดด้วยโกโก้หนืดด้านบนและนอกนั้นยังเมนูที่ลูกค้าอยากทานก็สามารถที่จะแนะนำให้เราทำให้คุณทานได้ที่เมนูเราหลากหลายเพราะว่าเราตามใจลูกค้าลูกค้ามาแนะนำพี่จ๋าวันนี้หนูอยากกินโกโก้ผสมชานิทีได้ไหมเราก็ทำให้แล้วเราก็จะ record ไว้ตามใจท่าน แก้วละ30 บาทเองมุกแถมฟรีด้วยทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่าราคามันจะได้ขนาดนี้เราไม่ได้มองว่าเราต้องทำกำไรเรามองที่ว่าเราทำด้วยใจออกไปพอคุณได้ดื่มหรือคุณได้ทานออกไปแล้วมันจะมีคำหนึ่งว่า love at first drink เพราะคุณดูดคุณไปคุณก็ประทับใจละ คุณก็หลงรักในเมนูนั้นละเราก็ขอฝากร้านไว้ด้วยว่าอย่าลืมมิสเตอร์เลี่ยมกาแฟโบราณสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนสิริมังคลาจารย์หน้าหอพักในกำกับมช.นะครับเวลาเปิดทำการก็ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปถึง 18 นาฬิกานะครับโดยประมาณนะครับเรามีด้วยกัน2สาขาแล้วเราก็มีบริการทาง GrabFood LINE MAN ด้วยนะครับบริการประทับใจชื่อนี้การันตีได้ครับชื่อนี้การันตีได้ของความอร่อยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ